สวัสดีครับพบกับผมนะครับภูดิตวัชรธรรมนะครับ กับช่อง Success Skill นะครับ ช่องที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะครับที่ วันนี้เราจะมาต่อ อี พี สอง นะครับ กับท่านรองบุ๋มนะครับ ในเรื่องของการ สร้างบ้านขายนะครับ อ่า นะครับ สำหรับคนที่สนใจเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ท่านรองแนะนำได้เลยนะครับ ว่าการสร้างบ้านขายเนี่ย หรือการเตรียมความ ความพร้อมก่อนสร้างบ้านขายเนี่ย เราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ
สำคัญมากๆนะครับการเตรียมความพร้อมก่อนการลงทุนนะครับเอ่อถ้าเราไม่มีความพร้อมในการลงทุนเนี่ยหรือว่ามีความพร้อมแค่ครึ่งเดียวเนี่ยเราจะเจอปัญหาอีกมากมายในอนาคตข้างหน้าครับการเตรียมความพร้อมเนี่ยเป็นการซ้อมก่อนว่าเรา จะเรามีความพร้อมอะไรบ้างในด้านไหนบ้างนะครับอย่างการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็
อืม
เอ่อต้องเช็คความพร้อมของตัวท่านเองในการลงทุนก่อนว่าเคยมีประสบการณ์ด้านการซื้อขายที่ดินมาไหมนะครับเคยเคยทำเป็นนายหน้าที่ดินมาก่อนหรือเปล่านะครับ หรือว่าเคยไปดูทรัพย์ต่างๆ เช่นว่าไปเดินไปดูคอนโดบ้างหรือเปล่า เคยไปดูที่ดินบ้างหรือเปล่า เคยสำรวจตลาด ที่ดินว่าเขาเป็นยังไงบ้างแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกัน ในตลาดกรุงเทพก็เป็นอีกแบบหนึ่งตลาดต่างจังหวัดก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับ
อืมครับ
แล้วก็ เตรียมความพร้อมว่าเอ้ยเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ไหมต้องถามว่าเราเคย ไปดูตามร้านหนังสือไหมว่ามีหนังสือประเภทนี้อยู่ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์
ก็คือ ก็คือให้เราไปดูก่อนนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บมีเงินแล้วเราจะลงทุนทันทีนะครับ ก็คือเราต้องศึกษาดูก่อนว่าเราจะชอบอสังหาริมทรัพย์ด้านไหน มันมีหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นคอนโด ไม่ว่าจะเป็นบ้าน แล้วมีทั้งบ้านรีโนเวท แล้วก็บ้านใหม่ด้วยใช่ไหมครับ ที่ ที่เขาขายกัน นะครับรวม
ใช่ครับ
รวมถึงมีพอดีผมเพิ่งได้ยินนะครับ ว่ามีการลงทุนที่ อ่า กองทุนอสังหาริมทรัพย์ด้วย อันนี้ก็
ใช่ครับ
เป็นอีกด้านหนึ่งสำหรับคนที่แบบมีเงินแล้วแบบ อ่า คือเราให้กองทุนจัดการแทนเนาะใช่ไหมครับ ถูก ถูกต้องไหมครับที่ผมเข้าใจ
ใช่ครับ มันมันมันกว้างมากแล้วเราเราเราถนัดด้านไหนเรามีความสนใจด้านไหนอย่างนี้ก่อนครับเป็นแรงเป็นแรงจูงใจในการเตรียมความพร้อมว่าเอ้ยเราสนใจด้านนี้เราถึงพร้อมที่จะไปเรียนรู้และศึกษาด้านนี้นะครับ ผมให้ความสำคัญกับการเตรียมตัวก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือนะครับการเข้าคอร์สสัมมนานะครับถ้าอย่างเป็นผมเนี่ย ผมสร้างบ้านขายเนี่ยผม ก็ต้องใช้เทคนิคเหมือนสร้างบ้านตัวเองครับสร้างบ้านตัวเอง อ่าทดลองสร้างบ้านตัวเอง เพื่อที่จะทำสร้างขายอย่างเงี้ยครับก็
ครับผม
บางคนก็บางคนก็อาจจะไปดูหน้างานตามไซต์งานต่างๆว่าให้มีความชำนาญในเรื่องการสร้างขายเพราะการ การสร้างขายเนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะมากไม่เหมือนไม่เหมือนการการทำคอนโดปล่อยเช่าไม่เหมือนกับการซื้อขายที่ดินเปล่านี้นะฮะ ไม่เหมือนการซื้อบ้านมือสอง
อืม
อ่าไม่เหมือนกับการทำสวนเกษตรไม่เหมือนกับการลงทุนในหุ้นที่ที่มีเงินแล้วก็ลงทุนได้เลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็เอ่อเราชอบด้านไหนเราอยากรู้ด้านไหนเราก็ศึกษาด้านนั้นนะครับแต่ผมอยากจะให้มองว่าการเตรียมความพร้อมนี่หมายถึงอะไรหมายถึงว่าเตรียมความพร้อมว่าเออเราจะทำลงทุนในตรงจุดนี้แล้วเนี่ยเรามีความคาดหวังในการลงทุนนี้ยังไงนะครับอย่างเช่นว่าเอ่อสมมติสมมตินะครับ
อืมครับ
เอ่อคาดหวังว่าเราต้องการสร้างบ้านขาย เราต้องการ budget ผลกำไรตอบแทนต่อการสร้างบ้านขายเนี่ยในช่วงระยะเวลาเท่าไหร่ก็อย่าลืมว่างานอสังหาริมทรัพย์เนี่ยใช้เวลานาน นะครับเราอาจจะกำหนดไว้ว่า คาดหวังว่าลงทุนอสังหาริมทรัพย์ปีหนึ่งเราต้องการขายบ้าน เอ่อแปดหลังนะครับให้จบภายในหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยฮะให้จบภายในสามปีอย่างนี้ถ้ามันมีหลังเยอะขึ้นหรือว่าจำนวน
ครับ
ทำจัดสรรไปโครงการหนึ่งก็สามปีห้าปีอย่างเงี้ยครับเราต้องตั้ง เอ่อตั้งตั้งเป้าตั้งวัตถุประสงค์ของเราว่าเราจะลงทุนอสังหาในด้านเนี้ยการสร้างบ้านแล้วถ้าเกินสามปีไปแล้วเนี่ยผมมองว่าเอ่อมันจะมีค่าบำรุงดูแลรักษาอีกถ้าสามปีแล้วเราขายไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมีการบำรุงดูแลรักษาซึ่งเป็นคอร์สที่ต่อเนื่องมาจากการสร้างนะครับ
ก็ สำหรับใครที่สนใจเนาะก็เหมือนที่ท่านรองบุ๋มบอกนะครับเราควรเตรียมความพร้อมที่ตัวเราก่อนนะครับว่าเราจะชัดเจนในเรื่องของการลงทุนแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดบ้านหรือว่าบ้านรีโนเวทนะครับหรือว่าการ ทำสวนและเกษตรนะครับบ้านและสวนนะครับ นะครับรวมถึงรายละเอียดในการเลือกแบบแปลนวัสดุก่อสร้างนะครับแล้วก็การเอกสารต่างๆเนาะในการยื่นขออนุญาตนะครับก็สำคัญมากนะครับ นะครับแล้วก็ระยะเวลา ที่เราจะใช้ในการจำหน่ายนะครับตั้งแต่ก่อสร้างจนถึงจำหน่ายเนี่ยนะครับ ว่าจะมีระยะเวลาเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับท่านรองได้บอกไว้แล้วเนาะใครที่สนใจนะครับก็ฝากติดตาม การ สร้างบ้านขายนะครับหรือว่าการทำอสังหาริมทรัพย์นะครับโดยท่านรองบุ๋มได้เลยนะครับนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใน อี พี หน้าครับครับผมครับสวัสดีครับ